ไม่ตอนเขาจัดเราจัด เอาหวยอ่ะหวยหวยเอ้ยหวยหวยแล้วเนี่ย
ขอเชิญทุกท่านนั่งเลยนะฮะ
เฮียต๋องเฮียต๋องอยู่ไหนเฮียต๋อง
ครับครับครับ
อ่ะหวยเอ้ย
สุขภาพแข็งแรงนะฮะ
ไรอ่ะ
อีวังหุกโชคกอหอพวงสื่อเฮง สิ่งที่เกียงคังแกมึงเพงอังชัยง่วงกวงจริง
เดี๋ยวมึงสียุ่งเลย เดี๋ยวมึงใจเจ็บ ได้ได้อ่ะอ่ะอ่ะอันสาวสาวมาเร็วอาอี อาอี มา
อาอี
อาฝนอายังเจ๊ยังหมวย
เจเฮียงหมวย
อาอาอมอาอมเข้ามาเลย
อาโอม เฮียเซงอาเจ
อันนี้อ่า ถ้าไม่หมดก็รอบหน้า อ่า เรียกบ่อยเรียกเหลือมา อ่าเรียกเหลืออ่าที่แก่หัวช้าง อ่าที่แก่หัวโม ก็ติ๊ก อ่าเจ้าหลีไอ้สวัสดีไร อ่า
เดี๋ยวซองถือไว้ก่อนนะครับรับแล้วถือไว้ก่อน
อ่ามาเข้ามาเข้ามาคนเก่าอ่าคน
อ้าว
อุ้ย
คนเก่าคนเก่า
ของโม อาโม
นักดนตรีนักดนตรีเดินมาเลยครับนักดนตรี
จ้ะแล้วก็อ่าโน้ไปอ่าเจ้าหลีเอ้ย เฮงเฮง
นักดนตรีเสื้อเหลืองเดินเข้ามาเลยนะครับ
อ่ามา อ่า จ้ะอ่า
ซองถือไว้ก่อนด้วยนะครับ
อ่าแล้วนั่งเลย
ซองถือไว้ก่อน
อ่า
เอาโซยีมาแล้วตบมือดังๆให้โซยีหน่อย กิวว่าหุกโจกอห่อบวงสื่อเฮง
มามามา อ่ามามา
อาเจียงรับซองและยืนเข้าที่เลยครับยืนที่เดิมเลยฮะเจียง
คนนี้คนใหม่
นักดนตรีเดินตามมาเลยครับ
อ่า ด้วยเดี๋ยวรับไปก่อนนะ
เจียงเดินไปที่เดิมครับเจียง
เฮ้ยมีด้วยเหรอ
เดินไปทางนู้นเลยฮะ
เสือไม่ได้ใส่ชุดแต่เป็นพนักงานด้วยนะ เอ้ย ไม่ไม่พดแบบซองใหญ่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวต้องโมเหมือน
เอาตบมือดังๆให้ท่านประธานอีกสักครั้งนะครั
อ่าขอแจก
บ
เค เจ แอล หน่อย เค เจ แอล
เค เจ แอล เอายก เค เจ แอล ไปถุง เค เจ แอล เร็ว
เออมาถ่ายรูปกันเร็ว
ช่วยยกกันเร็ว
เอามาคนละชุด
ช่วยช่วย ไป
แกะเลยแกะเลย อ่าแจก เค เจแอลนะถุงนะคนละใบคนละใบอ่าอยู่ไหนมาเลยมารับ
เอาลงไป เอารับเลยครับรับเลย
คนนี้กระเป๋าสวยกระเป๋าสวย อ่ามาเลย
ตู้ไฟดีตู้ไฟคุณภาพต้องตู้ไฟ ตู้ไฟคุณภาพอันดับหนึ่งต้องตู้ไฟ ตู้ไฟส่งนอกคุณภาพอันดับหนึ่งในประเทศไทยต้องตู้ไฟ เค เจ แอล นะฮะจำไว้ให้ดีชื่อนี้ ต้องอยู่ในสมองของท่านนะครับ
เอามาเลยมาเลยเอามาเลย
เอามาให้หมดเลยเออยกไปยกให้ท่านประธาน ท่านบอกท่านจะแจก นั่นแหละรับไปทุกคนเลยนะฮะคณะงิ้ว รับไปทุกท่านเลย
อ่าส่งต่อส่งต่อ อ่าส่งต่อเลยค่ะส่งต่อต่อใจ อ่าครบยัง อ่านักดนตรีอ่ะ
เออ นักดนตรีด้วยเอานักดนตรีรับไปด้วย เอ่อม้าลงไปนั่งเลยครับม้าลงไปนั่งนักดนตรีมานั่งหน้าข้างหน้านะฮะเสื้อเหลือง
ไอ้ยายต๋องอ่ะยายต๋องได้ยัง
ให้ท่านมานั่งหน้าแล้วก็ ทุกท่านเลยเสื้อเหลืองไปนั่งข้างหน้าถ่ายรูปนะครับ
อ่า ยายต๋อง
ครับผม
อ่าโชว์หน้านะเค
ขอบคุณครับ
เจ แอล นะโชว์ข้างหน้า
อ่า
ต้องถ่าย เค เจ แอลพี่
เอาม้าม้าลงไปนั่งเลยครับม้าลงไปนั่งลูกเอาพี่ช้างพี่ช้างถอยออกก่อนพี่ช้างจ๋า